สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่ Major Arcana ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะ การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมของผู้ที่เกิดราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะธาตุดิน ดาวศุกร์พระศุกร์นะคะ เลขหกเป็นดาวประจำดวงเกิด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนของทุกๆปี เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง รักความสวยงามเจ้าระเบียบ สงบเสงี่ยมรักความก้าวหน้า แต่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง มักจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่เสมอ อ่า ทีนี้เรามาทำนายดวงชะตานะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องการงาน คนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งสวยๆงามๆนะคะ อาชีพก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆ ค้าขายได้ค่ะ เป็นคนที่มีทักษะในการเจรจา เอ่อ ค้าที่ดินได้นะคะ ทำอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อมาขายไปเป็นนายหน้า มีการติดต่อการเจรจาการเดินทางใกล้ไกลนะคะ หรือว่าทำงานติดต่อเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษานะ ช่วงนี้นะคะ ดวงดาวที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องชาวต่างชาติต่างภาษาก็จะมีประเทศจีนกับประเทศอินเดียนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในยุคที่เก้านะคะ ก็คือประเทศอินเดียในโซนของแอฟริกาอะไรประมาณนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะ ลองดูนะค่ะ เรื่องแรกค่ะก็คือเรื่องการงาน การงานช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ขึ้นมา The Wheel of Fortune ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ มีการโยกย้ายการงานนะคะ หรือว่าปรับเพิ่มออฟฟิศใหม่นะคะ ย้ายที่อยู่ที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็คือชีพจรลงเท้า มีการเดินทางใกล้ไกลนะคะ ถึงขั้นต่างประเทศไหมมีค่ะ ติดต่อนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศนะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นประเทศจีน ประเทศอินเดียนะคะ อาจจะเป็นการนำเข้าหรือว่าส่งออกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการหางานใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้งานนะจ้ะ มาจากไหน มาจากความรู้ความสามารถหรือว่าเป็นความถนัดของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นลอง ลองยื่นใบสมัครดูนะ ส่วนผู้ที่ทำงานอยู่แล้วจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะปรับเปลี่ยน เอ่อ ความหมายคือปรับเปลี่ยนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ความรับผิดชอบหรืองานเพิ่มเติมขึ้นนะคะ พองานเพิ่มเติมขึ้นเราก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นกันนะคะ อ่า มาดูเกี่ยวกับเรื่อง การเงินกันบ้าง การเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้าง The Sun โอ้ช่วงนี้รายจ่ายพอสมควรเลยนะคะ มาจากบุตรบริวารลูกหลานของท่านนะคะ ญาตินะคะ ญาติพี่น้องนะ เหมือนกับว่าเออมาขอความช่วยเหลืออะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะคะ อะไรที่นั่นก็ต้องปัดออกไปบ้างนะคะ การเงินช่วงนี้นะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ โชคลาภขึ้นมา The Death ค่ะ อืม น่าจะพับโปรเจกต์ไปก่อนเลยเนาะช่วงนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าโชคลาภจะได้มาจากไหน มาจากผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บรรพบุรุษหรือว่า เอ่อ สักประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องงานศพอย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนอายุคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะจ้ะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหม The Empress อ่า โล่งโปร่งสบายนะคะ ช่วงนี้ชิลๆนะ ทีนี้เนี่ยจะขึ้นมาตรงที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ถามว่าได้เงินไหมได้เงินนะคะ ชิลๆ เรื่องสุขภาพช่วงนี้นะคะ สบายกายสบายใจนะคะ ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ ได้ไปสถานที่ที่เราอยากจะไปนะคะ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการงานมานานแล้วนะจ๊ะ อ่า เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ มาดูกันว่าชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาได้ไพ่ The High Prince The The Hierophant ค่ะ โทษทีจ้ะ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะคะ ความรักก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะ คนที่แต่งงานแล้วจะมี มีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดานะคะ มีเกณฑ์ได้บุตรนะ ส่วนคนโสดค่ะ จะมีผู้ที่มีอายุเข้ามานะคะ ถูกตาต้องใจนะค่ะ ลองดูจ้ะ เรื่องต่อไปค่ะ เกี่ยวกับดวงชะตาโดยรวมนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะ ขึ้นมาค่ะ เอ่อ The Death ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่เข้ามาแบบจะพูดว่าไงอะ เหมือนกับเราไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ หรือว่ามีบางอย่างบางเรื่องนะคะ ที่เป็นเรื่องค้างคาคาราคาซังอย่างเงี้ยค่ะ กำลังจะจบนะคะ The Death หมายถึงการจบสิ้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่เหมือนกับว่าค้างคาอยู่นะคะ กำลังจะได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภค่ะ พบแต่สิ่งดีๆ มีความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง รวยแน่นๆ รวยแน่นๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน การอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ